Yo yo what's up นี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปเป็น deck มังกรสายหมากรุกนะครับ Star Dragon World ชุดใหม่ล่าสุดที่ออกมาสดๆร้อนๆเอาละมาดูกันสิว่าไม่ต้องเสียเวลาที่ผมพูดนะครับ มาดูกันเถอะบัดดี้เราใส่นี้อยู่แล้วแฟกธงอะไรก็ได้ ไซส์3ไซส์4เท่านี้ ตัวเองกลายเป็นไซส์1นะครับ ตัวบวกคลิกด้วย ตัวตี5คลิกด้วย ถึงแม้จะตัวเองเป็น3คลิก แต่แท่นเห็นเพื่อนตุน ยึดช่องอ่ะใส่4ต่อไปตัวหลัก ใส่4กับน้อง ชายของมัน สายสี่เป็นฝาแฝดนะ คือ ผมเรียกว่าฝาแฝดใส่นี้เป็นตัวฝาแฝด ตัวดีสุดแล้วนะครับ ต่อไปตัวลูกพี่ลูกน้อง ใส่4ตัวนี้มาช่วย ตัว power บวก 3,000 defense 3,000 ตัวสองพี่น้องให้เลยนะครับ ต่อไป คนเล็กลูกพี่ลูกน้องคนเล็กใส่4คือใบนี้เป็นตัวเห็นเพื่อนตัวเองถูกฆ่าได้ชาร์จเกตฮิล1เนี่ย นะครับ จากการ์ดจากช่องควบคุมอยู่ ตัวอย่างเช่นหมายถึงช่องยึดช่องอ่ะเห็นเพื่อนกำลังยึดช่องแล้วถูกทำลายได้ชาร์จเกตฮิล1ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ต่อไปโอมิลอดใส่1ตัวนี้ตัวช่วยกันถูกทำลายนะครับไปนี่ใส่1นะครับ คือมีเท่านี้นะครับ monster มีเท่านี้ ต่อไปเวทเซตเวทใส่4ตัวนี้มาช่วย นำ monster ทั้งหมดใส่ละฝ่ายขึ้นมือให้หมดนะครับ และก็เคาน์เตอร์นำสู่การแข่งและได้จั่วจำนวนที่ช่องยึดอยู่ เช่นเอาสองฝ่ายเช่นสมมุติว่า สมมติว่าเป็นฝาแฝดลงมาใช่ไหมอยู่ในช่องยึด แล้วเราจะชาร์จเกตได้จั่ว2นะครับ เป็นยืนช่องซ้ายฝาซ้ายกับขวาสำคัญมาก ต่อไป ตัวนี้ตัวกันทำลาย ใส่4ตัวนี้มันบอกว่าเลือ มังกรหมากรุก1ใบบนสนามเรา ที่กำลังจะฆ่า จะโดนไม่โดนฆ่า แล้วนำ หรือไม่ก็ เทคล่างๆที่2นำ monster มังกรหมากรุก1ใบจากช่องหลอดขึ้นมือ ตัวนี้สำคัญ ตัวไปกัน ใส่4ตัวนี้มาช่วยไป ตัวนี้มาช่วยกันไม่ให้เราถูกทำลายใส่4ตัวนี้มาช่วยได้ฮิวสมมติมันมี2สมมติมี2ตัวได้ฮิว4นะครับ แล้วก็ตัวใบตัดเวทใส่4เพราะตัวนี้เป็นตัวสำคัญตัวไปตัดเวทนะครับ คือคู่แข่งกำลังว่ายเวทป้องกันหรืออะไรก็ได้ คือเราไล่ไปนี้ไปเลย ไปนี้ตัวตัดเวทที่ดีสุดใส่4ตัวหายากไปหน่อยนะ ตัวตัดเฟส ใส่4นะครับ ไปตัวสำคัญมากพอคู่แข่งมันบุกเร็วไง เราก็หาอะไร ตัดเฟสหน่อยบางเหมังคารนะ <laughs> ตัวนี้สตาร์เจ็บบูม4ใบ คือง่ายๆชุดนี้อ่ะมันไม่มีค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกนะ แต่เราก็ใส่นี้ เพิ่มหน่อย เพราะว่า เราจะได้โอกาส คือเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือให้ 50% เนี่ย คือได้เราได้ คือเริ่ม turn เราได้ไล่ใบนี้ได้ชาร์จ gauge จุดหนึ่งนะครับ และก็ถ้าเรามีใบนี้อยู่บนมือ แล้วก็มี ตัวฝาแฝดเส้นขาวกับดำนะ ยึดช่องอยู่นะ แล้วก็เราเคาน์เตอร์ไล่ใบนี้ได้ชาร์จ gauge จั่ว2นะครับ แต่ถ้ามัน phase เราต้องใช้เริ่มนี้ก่อนนะครับ คือง่ายๆมันต้องใช้จำเป็นที่ดีสุดแล้ว คือทำไมไม่สองใบนี้ เพราะว่า ตัวกันไอตัวที่ช่องยึดอยู่เพื่อมันยงคือ คงอยู่ต่อนะครับ ไอเทม สงสัยฟรีๆ ใส่3พอ เพราะไอเทมนี้มันบอกว่าเรา rest ตัวเองแต่นั้นเรา ลุกการ์ดที่ยึดช่องอยู่อะ stand แล้วเรายิง1 life ไปตัวนี้มันดีสุด เป็นคาถาที่ดีสุดแล้วนะครับ ในตาตัวเพิ่ม phase คือเอาไปเล่นสาย มังกรทรง โทษขอไปมังกรทรงฟ้าก็ได้นะครับ คือใบนี้เป็นตัวดีเสร็จเพราะ บอกว่าได้เพิ่ม attack phase 1รอบ ที่ stand ไอ้มังกรหมากรุกอะทุกตัว หรือไม่จำเป็นต้องเป็นติดมังกรหมากรุกก็ได้ อันนี้มันเล่นทุกสายได้นะครับใบนี้เป็นตัวดีสุดแล้วนะครับ มีเท่านี้นะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เร็วไปหน่อยนะครับ <laughs> ว่าทำไมถึงเร็วเพราะว่าเด็กผมอ่ะช่วงนี้ผมมันต้องมีงานอะไรทำอย่างอื่นก่อนที่มาถ่ายคลิป ให้เสร็จๆนะ <sighs> คือมีงานเยอะมาก คือ ตอบไม่ค่อยถูกอ่ะ และขอบคุณที่มารับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe คนละ1ไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นดูด้วย แล้วมาดูแล้ววันไหนที่มาจะมาดู deck profile คลิปนี้นะครับ และอย่า ลืมกดและอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ เจอปืนนะครับ